อ่ะก็ทักทายกันอีกคลิปสำหรับคลิปของฮานอยเนาะวันที่ 2 แล้วฮานอยเมื่อวานเป็นยังไงมาดูกันก่อนเลยพี่น้อง <laughs> มาดูกันก่อนนะครับฮานอยเมื่อวานเฉพาะกิจผมให้เด่นไปที่ 1 2 ไม่มานะครับหลุดเด่นหลุดแล้วก็กาชาดนะครับ ให้เด่นไปที่ 7 8 ก็มาที่ 1 4 4 8 เข้าเด่น 8 มี 48ไหมอุ้ยอุ้ยเกือบแตก 3 ตัวนะครับใครตามกาชาดนะ มาที่ 148 นะครับโอ้ย 448 เบิ้ลนะครับ เกือบแตก 3 ตัวนะครับ 84 เข้าตัวเน้นนะครับ ตัวกลับตัวเน้นบนนะครับ นี่ก็ 3 ตัวเสียดายมากนะครับ จับ 2 4 2 8 4 ออก 4 4 8 <laughs> มาแล้วครับกาชาดพัฒนาเมื่อวานนะครับ 5501โหลดโอ้โห VIP 48 เอา 48 อีกแล้ว <laughs> เหมือน 48 มาดีจัง แล้วก็ 30 นะครับ VIP มีแต่ 28 โอ้หลุดหลุดหลุดนะหลุดก็คือหลุดนะครับ พิเศษเมื่อวาน 82 89 เมื่อวาน 8 มาดี ไม่ถึงผมจับ 08 ผมจับ 2 อะไรอ่ะ ไม่มี 28หรอไม่มีเข้าเด่น 2 28 นะครับ 082 082 นะครับ มีแต่ 20 <laughs> ปกติล่ะ ปกติเมื่อวานออกอะไร ปกติเมื่อวานล่างออก 45 ข้างบน 335 ครับ มีไหม มีดิ เบิ้ล <laughs> เบิ้ลหน้า 335 นะครับ อ่ะก็เจาะเข้า กากับ ปกติเนาะเด่นเข้าพินอกนั้นก็ไม่มา มาดูของวันนี้ครับ วันที่ 2 เฉพาะกิจก่อนเลย เฉพาะกิจเด่นที่ 90 กาชาด 90แน่ <laughs> ชนกันอีก ตัวเจาะนะครับ 90 ตัวแรกเลย <laughs> 90 91 97 98 07 08 นะครับ เน้นที่ 90 97 08 07 3ตัวนะครับ 790 3ตัวแตก2รอบนี้เลย ตัวเดียวกันเนี่ยมัน90 90ยังไงก็ต้องเป็น90อยู่แล้วละมาชนกัน ไม่ต้องยาก พัฒนานะครับพัฒนาเลือกเด่น 3 4 34 35 37 45 47เน้น3ลอง4 3ตัวนะครับ5 3 4เด่นที่34 35 45ครับ VIP วันนี้เด่นที่ตัวไหน23 26 27 28 36 37 38 3ตัวนะครับ32 328นะครับ เด่น2รอง3 28 28 38พิเศษล่ะ พิเศษวันนี้เขาจะเด่นที่12นะครับ16 17 18 26 27 28ครับ3ตัว127เน้น2รอง1ครับ ชุดเด่นนะครับ17 27 26 ส่วนปกติวันนี้นะครับเด่นที่ ปกติเขาจะเด่นที่ 56 นะครับ 54 55 56 57 64 67 3ตัวนะครับ 654 เลขเรียงครับ 54 56 64 ระวัง 55 ครับ อ่ะโอเคก็วันนี้ฮานอยปกติก็ขอให้เจาะผ่านนะครับผม ลุ้นกันครับเย็นนี้โชคดีครับ